มาพรีวิวกันแบบเร็วๆครับ กับเจ้าตัวกล้องตัวนี้เลย Fujifilm X หนึ่งร้อย Mark หก นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงาน ซี พี Plus เนาะก็ กล้องตัวนี้นะครับ ขอบคุณ Fujifilm Thailand นะครับ ที่ให้เรายืมกันแบบด่วนๆนะครับเปิดตัวเมื่อวานวันนี้งาน ซี พี Plus นะครับ ก็เลยลองยืมมาออกมานะครับ ถ่ายเล่นนะครับ นี่เลย Mark หก นะครับ ซึ่งต้องบอกกล้องตัวนี้เป็นกล้องที่หลายคนจับตามองมากเนอะเพราะดีไซน์นะครับมันหล่อเหลาเอาการมากๆนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับมันอัพสเปคนะครับจากตัวเก่านะครับขึ้นไปอีกพอสมควรเนาะยังไงนะครับผมจะมาพรีวิวสั้นๆนะครับแชร์ประสบการณ์การใช้งานเมื่อกี้ประมาณเกือบๆชั่วโมงหนึ่งนะครับให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าเฮ้ยการใช้งานตัวนี้มันเป็นอย่างไรบ้างครับ สิ่งที่ผมอยากเล่าอย่างแรกนะครับเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากได้นะครับเจ้าตัวใส่เจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย มานานมากๆคือเจ้าตัวระบบกันสั่นครับภายในตัว ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีกันสั่นนะครับ on sensor เนาะทำให้มันสามารถนะครับเขาเคลมว่าสามารถลด speed shutter นะครับได้ถึง stop ผมยังไม่ได้ลองนะครับใน extreme condition ต่างๆเนาะแต่ ผมลอง speed shutter นะครับประมาณ หนึ่งต่อสี่ แล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ สามารถทำงานนะครับได้แบบสบายๆเลย ซึ่งผมคิดว่านะครับในระยะการใช้งานหวังผลนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งส่วนสอง วินาทีครับ ก็ผมว่าถือว่าเพียงพอนะครับกับเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark หก ตัวนี้มากๆแล้วนั่นเองนะครับ เรื่องต่อไปที่จะพูดถึงก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ จะมีฟิล์มเฟอร์เมชันตัวใหม่ ก็คือเจ้าตัว Dura S นะครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้มันมานะครับพร้อมกับเจ้าตัว Fujifilm จี เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ทู นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่สำหรับ X Series นะกัน เพราะว่าเป็น X Series ตัวแรกนะครับที่สามารถใช้เจ้าตัว Dura S ตัวนี้ได้เนาะ แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับก็คือ X-Trans CMOS ห้า เอช อาร์ นะครับ ก็ให้ประสิทธิภาพนะครับที่ต้องบอกว่าดีมากๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโนหนึ่งนะครับตอนนี้ของเซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี แล้วด้านคุณภาพไฟล์ที่เฮ้ยคุณภาพนะครับมันดีจริงๆเท่าที่ผมได้ลอง feel แบบเร็วๆเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาพรีวิวรอบตัวนะครับของเจ้าตัว Fujifilm X ร้อย Mark หก ตัวนี้กันครับพรีวิวกันสั้นๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ เอ็กซ์ ร้อย Mark หก นะครับก็ยังคงเป็นเลยนะครับเจ้าตัว ยี่สิบสามมิล เอฟ สอง เหมือนเดิมเนาะเป็นเวอร์ชันสองนะครับก็ตัวเดียวนะครับกับเจ้าตัว Mark ห้า นั่นเองครับถามว่าประสิทธิภาพมันยังคงดีไหมผมว่ามันยังคงดีแล้วก็ใช้งานได้สบายๆนะครับไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ตัว body ตัวนี้นะครับก็ถือว่างานประกอบนะครับค่อนข้างจะโอเค ผมไม่ชัวร์นะครับว่ามันดีหรือมันแย่กว่าเจ้าตัว ห้า แต่หลายๆคนบอกว่ามัน drop กว่าหน่อย แต่ก็ไม่รู้อะด้วยความที่ผมไม่ได้จับตัว ห้า นะครับมานานมากๆก็เลยตอบให้ทุกคนไม่ได้นะครับว่าเฮ้ยมันดีหรือมันแย่กว่า แต่ overall การงานประกอบ ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้ สามารถปรับนะครับได้ สอง ทิศทางแบบนี้ ตัวหน้าจอนะครับก็สามารถปรับนะครับได้ สอง ทิศทางประมาณนี้นะครับ มีปุ่มควบคุมนะครับจอยสติ๊กนู่นนี่ มีปุ่มนะครับปรับนู่นนี่นะครับปรับซูมได้ ตรงนี้เป็น อี วี เอฟ นะครับที่มาพร้อมกับเจ้าตัว โอ อี เอฟ ในตัวก็ทำงานได้สะดวกนะครับ แล้วก็สามารถปรับนะครับตรงนี้จากด้านหน้าได้ ตรงนี้เป็นปุ่ม Custom นะครับ เราสามารถ Custom อย่างตอนนี้ใช่ไหมครับ เรา Custom นะครับเป็นเจ้าตัว White Balance ปรับตัวคิ้วได้นะครับ ด้านบนก็มีปุ่ม Custom อีกหนึ่งปุ่มเนาะ โดยรวมๆนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างจะหล่อเหลาการมากๆ น้ำหนักตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กรัม ก็ถามว่าหนักกว่าเดิมไหมก็หนักกว่าเดิมครับ แล้วก็คลิปเหมือนเดิมนะ ถามว่าถนัดบ้างไหมก็กลางๆ ไม่ได้แบบถนัดแบบขั้นสุดอะไรมากมายเนาะ สิ่งที่เข้ามานะครับ แล้วก็อยากให้ดูของตัวนี้นะครับ ก็คือด้านของระบบโฟกัสนะครับ นี่ ตัวนี้อาจจะมีระบบโฟกัสนะครับที่เป็น เอ ไอ เข้ามา ซึ่งมันสามารถปรับนะครับได้เป็นโฟกัสแมวนะครับ นี่โฟกัสนกนะครับ โฟกัสรถ โฟกัสมอเตอร์ไซค์ โฟกัสเครื่องบิน โฟกัสประมาณนี้นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะหลากหลายมากๆ แล้วก็จริงๆแล้วบอกว่าความสามารถนะครับของรุ่นพี่อย่างพวก เอ็กซ์ เอช ทู เอส อะไรพวกนี้นะครับ เข้ามาใส่ในตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีพอร์ตให้เราสามารถใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ ก็จะมีรูนะครับ เสียดายถ้าเป็นรูไมโครโฟนนะครับ ที่เป็น สามจุดห้า จะดีมากๆ แล้วก็พอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ เนาะ ประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่นะปิดกล้องก่อน แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว หนึ่งสองหก เอส นะครับ ก็เขาเคลมว่าด้วยความ ซี พี ยู ตัวใหม่อ่ะ X Processor ห้า นะครับ ก็ใช้งานนะครับได้นานกว่าเจ้าตัวเก่า หรือไม่ได้ต่างจากเจ้าตัวเก่านะครับ ก็คิดว่าสบายใจได้วันนี้คงไม่ได้มีเวลานะครับในการ test เจ้าแบตเตอรี่ให้มันแบบอุ๊ยคั้นจนถึงขีดสุดนะครับ แต่ก็ผมว่ามันก็ ถามว่าตัวนี้แบตเตอรี่มันแย่ไหมมันถ้าเทียบกับเจ้าตัว สองสามห้า มันก็แย่กว่าแหละครับ แต่ถามว่าเฮ้ยคุณก็ใช้ตัวนี้มาตลอดมันก็พอใช้ได้ มีแบตนะครับสัก สาม ก้อนผมว่าก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วนะครับสำหรับตัวตัว หนึ่งสองหก เอส ตัวนี้ งานตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ที่ หกจุดสอง เค นะครับแล้วก็เป็น สิบ บิต Record นะครับผมคงไม่ได้ test นะครับว่าเฮ้ยมันเจ๋งอะไรมากแค่ไหนอาจจะมีเซลฟี่เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ถ่ายตรงนี้นะครับเล็กๆน้อยๆแต่ ด้านความร้อนอะไรพวกนี้ผมไม่สามารถตอบได้จริงๆด้วยความที่ตอนนี้ญี่ปุ่น หก องศาครับหกองศาจริงๆ เจ็ด องศาเนี่ยผมให้ดูเนี่ยอยู่ เจ็ด องศานะครับก็เลยถามว่าให้ test ความร้อนในวันนี้มันคงยากมากๆด้วยความที่มันไม่ใช่สภาวะอากาศนะครับแบบบ้านเรานั่นเองครับยังไงครับผมจะให้ดูไฟล์แบบเร็วๆนะครับว่าไฟล์ได้จากเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้นะครับก็คือวิดีโอนะครับที่คุณจะได้จากเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark ซิก นะครับประมาณนี้ ถ้าใครถือถ่ายก็อาจจะไม่แนะนำเนาะ ประมาณนี้นะครับก็เสียงที่ได้ก็คือเสียงที่ได้จากเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark ซิก เลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็จอมันไม่สามารถพับเซลฟี่ได้นะครับถามว่าเหมาะกับงานวิดีโอไหมผมว่าก็อาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่แต่ snap snap นะครับผมว่าได้อยู่เนาะ อันนี้ลองให้ดูวิดีโอแบบเร็วๆนะครับ กันทรงกันสั่นอันนี้นั่งถ่ายอยู่นะ depth bokeh ถือว่าได้อยู่ ประมาณนี้ครับ นะเปิดจอหน่อย อื่นนะครับที่ผมอาจจะพูดถึงเกี่ยวกับเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark หก ตัวนี้นะครับก็คงไม่ได้มีอะไรเยอะแยะครับแต่สำหรับผมแล้วก็ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆราคาในวันนี้ครับเปิดตัวอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่ไม่เก้าร้อยเก้าสิบก็เก้าร้อยนะครับ เริ่มขายในเมืองไทยนะครับหนึ่งมีนาคมซึ่งก็ไม่ทันผมกลับไทยแต่ผมสั่งจองแล้วแหละน่าจะได้เห็นรีวิวเต็มๆนะครับของเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย ตัวนี้กันว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับ